ยิงมันเลยหมอ จะว่าไปนะครับอ่านักแสดงอย่างก๊อตจิรายุเนี่ยเท่าที่ผมมองมาเนี่ยก็แบบว่าน่าจะละม้ายคล้ายคลึงกับบิ๊กเอ็มกิตติฤทธิ์นะครับซึ่งเป็นดาราของช่องเจ็ดนะซึ่งถ้ามายืนอยู่ข้างๆกันเนี่ยโอ้โหมองไม่ออกนะนะครับว่าใครเป็นใครแต่จุดที่ผมคิดว่ามันน่าสังเกตได้นั่นก็คือตรงนักแสดงอย่างบิ๊กเอ็มเนี่ยหน้าตาเขาจะเข้มกว่าเสียงเข้มกว่าส่วนของก๊อตจิรายุเนี่ยหน้าเขาจะละอ่อนกว่านะครับเสียงน้ำเสียงก็คล้ายๆกันนะเอาจริงๆนะไม่รู้เป็นพี่น้องกันหรือเปล่าแต่ที่จริงไม่ใช่หรอกครับ <laughs> ซึ่งอายุหรืออะไรก็ใกล้เคียงกันด้วยนะผมเลยมองว่าเป็นนักแสดงแฝดเลยก็ว่าได้นะ สวัสดีครับผม Mister Blue นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวหนังเรื่องคืนยุติธรรมนั่นเองนะครับก็ดูช้าแต่ได้ดูนะสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับซึ่งเป็นหนังไทยที่แบบว่าอุ้ยนานๆจะมีให้ดูทีนะครับสำหรับแนวนี้นะวันนี้ผมก็จะมารีวิวเรื่องนี้กันนะครับอ่า ซึ่งวันที่ผมถ่ายเนี่ยก็ ถ่ายตอนที่หนังเสด็จพ่อโนแลนฉายพอดีนะซึ่งหนังเรื่องนี้ผมแนะนำนะบอกเกริ่นไว้ก่อนเลยแนะนำนะครับ อ่าใครที่อยากจะดูก็ต้องรีบไปดูหน่อยนะครับเพราะว่า วันนี้เสด็จพ่อโนแลนยึดโรงเลยนะครับหนังเรื่องเทเน็ตนั่นเองนะครับอ่าก็วันนี้จะมารีวิวเรื่องคืนยุติธรรมกันก่อนนะครับหนังเรื่องนี้นะครับเป็นแนว thriller ฆาตกรรมดราม่าอาชญากรรมนะครับอ่า เรทได้สิบห้าบวกแล้วแต่ผมคิดว่าดูโดยรวมแล้วผมคิดว่าให้สิบแปดบวกนะรู้สึกกดดันและเครียดอยู่นะด้วยที่หนังมันนำเสนอแบบว่าแต่ว่าความรุนแรงแบบตรงเลยตรงๆไม่อ้อมเลยผมเลยมองว่าสิบห้าบวกนี่อาจจะเบาไปซะหน่อยนะ หนังมีความยาวเก้าสิบนาทีนะครับผมรู้สึกว่าคุ้มค่านะรู้สึกว่าไม่คาใจหนังยาวกำลังดีไม่มากไปไม่น้อยไปครับ ถือว่ากำลังดีแหละ ค่ายที่ทำก็คือค่าย M Picture นะครับอ่ากำกับโดยกันประวิทย์ภูวดลวิสิทธิ์นะครับผมไม่เคยดูผลงานก่อนเขาเลยนะเรื่องเอ่อนามัสเตอะไรสักอย่างนะครับ อ่า หนังเรื่องนี้ต้องการนำเสนอว่าจะมีความยุติธรรมไปทำไมในเมื่อช่วยคนธรรมดาไม่ได้แต่คนชั่วยังลอยนวลอยู่นี่คือคอนเซปต์หลักของเรื่องนี้นะครับอ่ะ เอาจริงๆก่อนไปดูแอบกังวลอยู่นะเพราะเป็นหนัง thriller แนวโปรดดูบ่อยมากครับแต่พอดูจบนะครับไม่สามารถเอาไปเปรียบเทียบเรื่องอื่นได้เลยเพราะหนังไทยเรื่องนี้ ทำออกมาได้ดีในสไตล์ของหนังไทยซึ่งโดยรวมทำดีมากครับ ถ้าให้รีวิวเรื่องนี้ไม่ต้องรีวิวเยอะครับ เพราะเรื่องนี้ดีมาก การนำเสนอเป็นแนว thriller ผสมอาชญากรรมที่ทำได้สนุกและเข้มข้นมาก การดำเนินเรื่องเป็นการสลับไปสลับมาไม่งงนะ แต่ทำให้ไต่ระดับความตื่นเต้นและสนุกมากขึ้นครับ ซึ่งการดำเนินเรื่องแบบนี้ทำให้ชวนน่าติดตามด้วยนะ ในช่วงแรกหนังเล่าเหมือนสารคดีแบบเรื่องจริงผ่านจออะไรแบบนี้ แถมเรื่องนี้มีหักมุมอีก นึกว่าจะมาแบบแนวล้างแค้นอย่างเดียว ซึ่งดีมากครับ โดยรวมสมบูรณ์แบบนะ ไม่มากไปหรือน้อยไป ผมดูจบและชอบมาก ดนตรีตอนเพลงจบแอบขัดใจนิดๆ ในด้านเนื้อเรื่องนะครับ อาจจะไม่ได้หวือหวามาก คนเรียกเรียกหาความยุติธรรมด้วยตัวเอง ว่าง่ายๆก็การล้างแค้นนี่แหละครับ ในเมื่อตำรวจทำไม่ได้ผมก็จะทำเอง แต่ถึงจะบอกแบบนั้นนะครับ เนื้อเรื่องของหนังมีให้เซอร์ไพรส์อยู่ แถมเกี่ยวบทตัวละครได้ดีครับ ตอนจบนี่แบบคิดได้หลายแบบนะ ว่าจะคิดกันอย่างไรสำหรับตอนจบของหนังนะครับ ไม่บอกแล้วกันเดี๋ยว spoil ในส่วนของนักแสดงนะครับ หลักๆเลยก็มีพี่ก๊อตจิรายุนะ ผมไม่เคยดูนะ ผมรู้จักผลงานนะครับ อ่า ที่เด่นๆก็มีบุพเพสันนิวาสกับจอมขมังเวทสองศูนย์สองศูนย์นะครับ ซึ่งเรื่องนี้พี่แกเขาแสดงดีนะ ถึงจะไม่เคยตามผลงานมาก่อนก็ตามนะครับ การเล่น inner สองบุคลิกดีเลยทีเดียวครับ ทำให้ดูสนุกและดีมาก โชว์ฝีมือแสดงเต็มที่อยู่ครับ รวมถึงนักแสดงคนอื่นด้วยนะ ซึ่งนักแสดงส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักแสดงของช่องสามนะครับ อ่า เท่าที่ดูดูมานะ และก็นักแสดงอย่างซูโม่กิ๊กนะครับ เล่นเรื่องนี้ด้วยนะ ถือว่าเขาไม่ได้เล่นหนังมานานนะ การกลับมาเล่นหนังครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการพลิกบทบาทของเขาเช่นกันนะ แต่สำหรับผมแล้วนะครับ ซูโม่กิ๊กนี่อาจจะเป็นตัวร้ายที่ รู้สึกว่าไม่ค่อยเท่าไหร่อะครับ ยังร้ายไม่พอว่าง่ายๆ เหมือนจะร้ายนะครับ แต่ดูไปแล้วรู้สึกไม่หมั่นไส้หรือเกลียดเลย ทั้งที่เป็นคนไม่ดีนะ แบบจะตายหรือไม่ตายก็ได้อะไรแบบเนี้ย ผมรู้สึกแบบนั้นเลย รู้สึกว่าหนังเขา ขาดตรงจุดนี้ไปหน่อย อารมณ์ร่วมกับตัวละครน้อยไปครับ รวมถึงพระเอกด้วยนะ คือดูไปแล้วเฉยๆอ่ะ ทั้งที่ไปล้างแค้นนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาขยี้พระเอกไม่พอ ให้เห็น แค่ว่าพระเอกไม่ได้รับความยุติธรรมมาหลายปี และโดนใส่ร้ายมาตลอดครับ แต่คุณซูโม่กิ๊งนี่แสดงดีนะครับ สร้างสีสันให้กับหนังอยู่ เรื่องนี้ดันดันนักแสดงได้เลยนะ แต่เสียดายรายได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ หนังเรื่องนี้มีความเร็วอยู่นะครับ ทำให้ตื่นเต้น หายใจไม่ทั่วท้อง กดดันอยู่นะ หนังนำเสนอเรื่องความยุติธรรมในสังคมไทยได้ดี ที่จริงขยี้ได้มากกว่านี้นะ แต่ที่รู้ๆกันว่าช่วงนี้เป็นอย่างไร ในหนังถือว่าโอเคแล้ว ทำได้แค่นี้ถือว่าดีสุดแล้วนะครับ และด้วยที่หนังนำเสนอความรุนแรงและเร็วอยู่พอสมควร และเรื่องยาเสพติดนิดหน่อย เรทสิบห้าบวกอาจจะเบาไปสำหรับเรื่องนี้นะครับส่วนอื่นนะครับผู้กำกับอย่างที่บอกผมไม่เคยดูผลงานเขาก่อนมาเลยนะครับพอมาดูเรื่องนี้ถือว่ากำกับได้ดีเลยทีเดียวและการได้ผู้กำกับอย่างนนทลีนิวิบุตรเนี่ยมาร่วมทำให้หนังเรื่องนี้ด้วยเนี่ยทำให้การันตีความสนุกได้อยู่ครับ นอกจากมีมยิงมันเลยหมอเนี่ยยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมชอบเรื่องนี้มากนั่นก็คือ แปรงสีฟันมีดนะครับอันนี้ขอขอสปอยตรงนี้เล็กหน่อยนะคือแบบเป็นอาวุธที่เจ๋งมากอ่ะคือไม่คิดว่ามันจะมีให้เห็นอะสำหรับหนังไทยแนวนี้นะถือว่าเป็นอาวุธที่แบบว่าเหมือนคล้ายๆพวกแบบอาวุธเจ๋งๆอย่างคิงแมนอะไรแบบเนี้ยซึ่งชอบมากเลยนะครับ ข้อเสียของหนังก็มีนะครับแต่เป็นเป็นส่วนเล็กส่วนน้อยที่มองข้ามได้ครับ เป็นหนังไทยที่คิดว่าจะไม่ทำแนวเดิมๆอ่ะซึ่งทำให้หนังไทยเรื่องนี้น่าดูต้องขอบคุณจริงๆครับที่ทำหนังเรื่องนี้มานะครับอย่างน้อยก็มีแนวอื่นให้ดูบ้าง เป็นกำลังใจกับหนังไทยสร้างแนวใหม่ๆมาให้ดูอีกนะครับไม่แน่หนังไทยจะกลับมาบูมอีกครั้งแน่นอนครับสรุปนะครับนี่แหละคือหนังไทยที่ไม่ซ้ำและไม่ค่อยมีให้ดูมากครับถ้าเบื่อผีรักตลกผมจะไม่บอกว่าแนะนำดีกว่าแต่ผมจะบอกว่าให้ไปดูเลยนะครับดูหนังไทยที่ไม่ใช่แนวเดิมๆนะครับ ถึงผมจะดูช้าแต่ก็ดูนะรอบฉายยังมีอยู่นะครับรีบไปดูก่อนออกโรงนะครับอ่า ก็ รีวิวมีเพียงเท่านี้นะครับคืนยุติธรรมเก้าเต็มสิบครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมไปกดติดตามเพจ Mister Blue Review กันด้วยนะครับสวัสดีครับ ถ้าเป็นในส่วนของ rerun นะครับทางทีวีนะแน่นอนครับถ้าใครสังเกตโปสเตอร์ของหนังนะมีโลโก้ช่องเจ็ดอยู่นะครับ รอได้เลยครับไม่หนึ่งปีถึงสองปี rerun ทางช่องเจ็ดแน่นอนแต่ผมมองว่าหนังเรื่องนี้น่าจะฉายทาง Big Cinema มากกว่านะตอนดึกๆเพราะว่าถ้าเอามาฉายตอน เช้าๆอย่างยอดภาพยนตร์นานาชาติเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่นะครับ
กลับมาได้ไหม ได้โปรดให้เธอกลับมา กลับมาบอกผมว่าผมไม่ดีตรงไหน ผมยอมเปลี่ยนแปลง ผมยอมทุกอย่างเพราะว่า ไม่อยากให้เธอไป